มันสังขารมันจะแตกทำลายแผ่นดินจะถล่มฟ้าจะทลายไปขนาดไหนถ้าไม่เคยตั้งอัธยาศัยนะอริยมรรคเกิดไม่ได้ เขาจึงบอกว่าโลกุตระจิตนี่เขาบอกว่ามันเป็นจิตที่แบบ เหมือนกับว่ามาแปะแปะไม่มีภูมิเป็นของตัวเองนะ โลกุตระจิตอยู่ที่ภูมิไหน ไม่มีภูมิเป็นของตัวเองอะไรหรอก มันนะเป็นจิตที่ไปแปะอยู่กับกามภูมิอย่างหนึ่ง รูปาวจรก็มีอรูปาวจรก็มี ไม่ได้เกิดมาโลกุตระเกิดมาเลยใช่ไหมไม่มีเพราะฉะนั้นก็ต้องไปแปะอาศัยในกามาวจรคือไอ้คำว่าภูมิในที่นี้โดยทั่วๆไปเน้นที่วิบากจิตที่หมายถึงภวังค์เนี่ยนะ โลกุตระจิตจะต้องไปมีภวังค์เป็นพื้นฐานรองรับในกามาวจรบ้างรูปาวจรบ้างอรูปาวจรบ้างเนี่ยนะถ้าไม่เคยตั้งอัธยาศัยมานะจะปฏิสนธิในกามภูมิรูปภูมิอรูปภูมิยังไงกี่รอบกี่ผลัดก็ตามโลกุตระธรรมเกิดไม่ได้มันถ้าไม่ตั้งอัธยาศัยเอาไว้เนี่ยนะการที่จะตั้งอัธยาศัยให้ถูกให้ตรงก็คือเมื่อพิจารณาโทษแห่งกามแล้วก็ตั้งอัธยาศัยเอาไว้เลยเดี๋ยวซึ่งในส่วนนี้เราจะกล่าวกันอีกครั้งหนึ่งว่าวิปัสสนาเป็นโวสักคะโวสักคะจะกล่าวอีกครั้งหนึ่ง บุคคลนั้นเป็นผู้มีสติเนี่ยนะมีสติในที่นี้ก็คือมีสติปัฏฐานคือพิจารณา กายานุปัสสนาในกายเนี่ยนะเจริญเวทนานุปัสสนาในเวทนาเจริญจิตตานุปัสสนาในจิตเจริญธรรมานุปัสสนาในธรรมะเนี่ยนะก็คือเจริญอนุปัสสนาเป็นต้นนั่นเองฉะนั้นผู้มีสติอย่างนี้ พิจารณากายเวทนาจิตธรรมหรือถ้ามีสติเอาบริบูรณ์จริงๆนะ สติเนี่ยถ้าเจริญกายนะวัตถุประสงค์ตรงๆละอะไรสุภาวิปลาส พิจารณาเวทนาละสุขวิปลาสพิจารณาจิตละ จิตตวินิจจะนิจจะเที่ยงนะนิจจวิปลาสถ้าพิจารณาธรรมะละ อัตตวิปลาส การถ้ายังมีกายเวทนาจิตธรรมเป็นอารมณ์อยู่ เรียกว่า ละชั่วคราว ชั่วคราวขณะที่พิจารณาแต่จะละเด็ดขาดเมื่อมีสิ่งที่ไม่ใช่กายเวทนาจิตธรรมเป็นอารมณ์ เมื่อออกจากกายเวทนาจิตธรรมเป็นอารมณ์จริงๆจึงจะละวิปลาสได้อย่างแท้จริง นะ ถามว่าอารมณ์นั้นคืออะไร พระนิพพานเมื่อมีนิพพานเป็นอารมณ์เนี่ย อันนั้นแหละจึงจะละตัณหาได้อย่างแท้จริง ตัณหาชอบใจใน เบญจกามคุณตัณหาเนี่ยชอบใจในวัตถุกามเท่านั้น ถ้ามีนิพพานเป็นอารมณ์เมื่อไหร่ที่ไม่ใช่กามตัณหาเลิกชอบเพราะพระนิพพานก็บอกว่าเป็นที่สางแห่งความเมาเป็นที่เพิกถอนแห่งอาลัยเป็นที่ตัดฉันทะเป็นที่ตัดราคะทั้งมวล เมื่อมีนิพพานเป็นอารมณ์นะ สมมติถ้าเราพิจารณาความไม่เที่ยงของรูปนะเดี๋ยวก็หันมาชอบรูปอีกใช่ไหมเพราะยังไม่ได้ออกอย่างแท้จริงถ้าออกด้วยการมีนิพพานเป็นอารมณ์เมื่อไหร่จึงจะเรียกว่าออกอย่าง แท้เนี่ยนะออกแท้ออกจริงเมื่อมีนิพพานเป็นอารมณ์แต่ว่าการที่จะมีนิพพานเป็นอารมณ์ก็ไม่ใช่เที่ยวค้นหาที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยนะนิพพานอยู่ตรงไหน นะก็บอกว่า ที่ใดเป็นที่รักเป็นที่พอใจในโลกตัณหาถ้าจะเกิดก็เกิดในวัตถุนั้น ความสิ้นตัณหาก็ตัดฉันทราคะในวัตถุนั้นได้จึงเรียกว่าเป็นนิพพานเนี่ยตัดฉันทราคะตัดด้วยตทังคะวิคัมพนะและสมุจเฉทะ การละตัณหาเนี่ยเขาไม่ได้ไปละในวัตถุเป็นที่ตั้งแห่งโทสะนะ แต่ให้ไปละในวัตถุอันเป็นที่ตั้งแห่งความรักและความพอใจนะเพราะถ้าจะเจริญวิปัสสนานะให้เอาวัตถุเป็นที่รักเป็นที่พอใจอ่ะมาพิจารณาให้มากไม่ใช่ว่าไปเอาสิ่งที่เราไม่ชอบอยู่แล้วมาพิจารณานะไม่ใช่โอ้อันนั้นมันไม่ละมันก็ละโดยจิตแล้วใช่ไหมจิตมันถอยกลับจากวัตถุที่เราไม่ชอบอยู่แล้วพันก็การเจริญวิปัสสนาให้เน้นไปพิจารณาในวัตถุอันไม่เป็นที่รักขออภัยในวัตถุเป็นที่รักเป็นที่พอใจเป็นหลัก มันผู้ที่มีสติอย่างนี้แหละจึงจะเรียกว่าล่วงพ้นตัณหาตัณหาอีกชื่อหนึ่งบอกตัณหาชื่อว่าวิสัตถิกา ตัณหานี่มีแล้วมันเสียหายยังไง มันก็ดีนะบอกว่าผู้ที่มีบุตรก็เพลิดเพลินในบุตรผู้ที่มีทรัพย์ก็เพลิดเพลินในทรัพย์ความเพลิดเพลินเป็นสุขอย่างยิ่งนะมันสบายออกแล้วใครเพลิดเพลินนะ มันเสียหายยังไงว่าดูทีวีแล้วขำคิกคิกคิกเนี่ยเสียหายตรงไหน เรามีรถสวยอ่ะก็เรามีอ่ะเราจะยิ้มกับรถเราจะเป็นอะไรไปเสียหายอะไร ถ้าเรามีครอบครัวเนี่ยเราก็มีความสุขกับครอบครัวมันเสียหายอะไรมีบ้านมีช่องมีทุกอย่างเนี่ยเสียหายยังไงนะ นะตั้งโจทย์นะ นะก็ย้อนกลับไปหาอัสสาทะใหม่ วัตถุใดเป็นที่เราเป็นที่ตั้งแห่งความพอใจวัตถุนั้นที่ไม่นำมาซึ่งความทุกข์มีไหมอันนี้อย่างหนึ่งก่อน อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัณหาเนี่ยเป็นตัวที่เย็บเอาไว้ เย็บอะไร เย็บภพเอาไว้กับภพของเรานะทิ้งกามมาภพอันนี้ก็ไม่รู้ถือเอาภพอันไหนนะถ้าได้ฌานก็ยึดเอารูปภพแทน ถ้าไม่ได้ฌานก็เอากามมาภพอีกกามมาภพก็มีเกิดหลายชนิดเกิดในครรภ์เกิดในไข่เกิดในเท่าใครเกิดเป็นโอปปาติกะก็ดูเอานะว่าจะไปเกิดส่วนไหน นะก็ตามกำเนิดนั้นไปตัณหาเนี่ยเย็บภพเอาไว้กับภพ เย็บกรรมให้มีวิบาก กรรมทั้งหลายเนี่ยนะสมมติว่าเราลืมจริงๆนะสิ่งที่เราลืมมีเยอะแยะนะแต่ว่าสิ่งนั้นไม่ลืมเรานะมีไหม เราลืมสิ่งนั้นแต่สิ่งนั้นไม่ลืมเรา เช่นป่วยไข้เนี่ยนะใช่มันเพลินอ้าวลืมป่วยไปอีกแล้ว แล้วก็ป่วย แล้วก็ไอ้ที่ไม่ลืมเราเลยนะที่ผู้การพูดเสมอๆอย่างหนึ่งคือ ความแก่กับความตายเนี่ยเราจะลืมนะสมมติถ้าเราลืมอย่างนั้นเนี่ยไม่สนใจ แต่ความแก่ความตายก็ไม่ลืมเรา นั่นอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่มันไม่ลืมเราก็คือกรรม อันเนี้ยไม่รู้ว่าฉันไม่ลืมหรอกแกจะลืมฉันไม่เป็นไร ลูกหนี้ทั้งหลายโดยมากทั่วๆไปมันจะลืมว่าเอ๊ะเราติดหนี้ใช่ไหมลืมไปเลยนะเจ้าหนี้เขาไม่ลืมอ่ะ กรรมก็เหมือนกันนะถ้าเราลืมก็ช่างเถอะแต่วิบากเนี่ยนะถ้าได้ปัจจัยพร้อมนะก็บอกว่าไม่โอกาสิกตุปปนะเนี่ยนะโอกาสะอุปนะเนี่ยเขาเรียกว่าโอกาสตุปปนะ ถ้ากรรมอันนั้นมีกำลังนะมันแหวกไปให้ผลได้หมด ในคาถาธรรมบทบอกว่าขอให้คุณอยู่บนฟ้าเถอะนะก็บอกว่าสมัยโบราณไม่มีเครื่องบินใช่ไหมก็ยกเฉพาะนกเลยนะนกก็ถูกสอยร่วงเลยนะสมัยนี้อยู่บนเครื่องบินก็ระเบิดบนนั้นแหละ นะสมัยนี้ก็ใช้เหล็กบินขึ้นไปก็เหล็กมันก็แตกกระจายเหมือนกันนั่นแหละถ้าอยู่ในน้ำล่ะ ก็ท่ามกลางมหาสมุทรใช่ไหม ท่ามกลางมหาสมุทรก็ไม่พ้นอะไรนะเพราะคนมีสตังค์บางคนเนี่ยขับเครื่องบินเองเลยนะแล้วเครื่องบินไปจมตายท่ามกลางมหาสมุทรเนี่ยนะเพราะหนีไปอยู่กลางสมุทรก็ไม่พ้นไปอยู่ในซอกเขา นะถ้ายิ่งสมัยใหม่นะก็บอกว่าอ้าวถ้าเป็นทหารเนี่ยนะสมัยสงครามแบบสมัยใหม่เลยนะหนีไปอยู่ในถ้ำจะดีไหม ระเบิดใกล้ๆเนี่ยนะสะเทือนนะอะไรจะเกิดขึ้น บอกว่าน่าจะง่ายกว่าปกติด้วยซ้ำไปนะทุกการ ถ้าเราไปอยู่ในถ้ำนะ และระเบิดสมัยใหม่นะมันมีระเบิดแบบตกลงมาแล้วมันสว่านก่อนนะ สว่านลึกไปกี่เม็ดแล้วค่อยแตกเนี่ยนะโอ้มีสมัยทันสมัยมาก เพราะฉะนั้นหนีไปเถอะไปอยู่ถ้ำไหนล่ะเนี่ยนะบังเกอร์สมัยใหม่ไม่ค่อยได้กินแล้ว แต่เจออาวุธสมัยนี้เข้าไปใช่ไหม แล้วก็มีแบบเชื้อโรคมีอะไรสารพัดมันถ้าบาปให้ผลเนี่ยหนีไปเถอะไปอยู่ที่ไหนก็ไม่พ้นเนี่ยนะ ก็ อุตส่าห์เนี่ยนั่งกันอยู่อย่างนี้ยังปวดท้องปวดไส้มีที่ปวดขึ้นมาได้หมดเลยมันไม่พ้น หมอโรคมะเร็งก็ยังเป็นมะเร็งหมอที่ผ่าตัดก็ยังถูกผ่าตัดเนี่ยนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดอย่างอื่นเลยนะที่สุดแม้แต่ขนาดนั้น ตัณหาเนี่ยมันเป็นตัวเย็บให้กรรม เย็บกรรมให้มีวิบาก เพราะตัณหาเนี่ยจึงเลวร้ายในส่วนนี้เนี่ยนะเพราะผู้ที่รักสุขเกลียดทุกข์ก็พึงเว้นจากตัณหาเพราะก็บอกว่าตัณหาเปรียบเหมือนอาหารแสลงอาหารแสลงต่อโรคเนี่ยนะ เพราะถ้าเราปรารถนาความเกษมจากโรคก็พึงเว้นจากตัณหาเพราะวัตถุใดที่เราพอใจนะวัตถุนั้นไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเสียใจ ไม่มีเมื่อไม่มีเนี่ยทำไงล่ะต้องเสียใจก่อนไหมจึงจะเห็นโทษไปเสียใจบางอย่างเนี่ยโอ้โหถ้าสมมติว่า ไปเสียใจประเภทแหมบุญเราไม่ได้ทำไว้เลยบาปเราก็ทำไว้บานแล้วก็หายใจไม่ค่อยออกแล้วนะ ต้องรอตอนนั้นก่อนไหมไม่ต้องไปรอตอนนั้นเนี่ยนะคุยกับยมพบาลกันแล้วกัน มันไม่ได้แล้วมันก็ต้องฝึกเอาไว้เนี่ยนะฝึกที่จะเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยตั้งแต่ตอนนี้แล้วเนี่ยนะ ทั้งการหลีกเว้นจากกามเนี่ยนะหลีกเว้นจากกามในอบายด้วยศีล หลีกเว้นจากกามในอบายภูมินะด้วยศีลด้วยกุศลกรรมบท หลีกเว้นจากกามมสุคติมนุษย์กับเทวดาเนี่ยด้วย รูปฌาน หลีกเว้นกามระดับรูปภพด้วยอรูปภพหลีกเว้นจากกามทั้งมวลด้วยอรหัตตมรรคเนี่ยนะจึงจะหลีกออกจากกามทั้งมวลนั้นผู้ที่ เป็นพระอรหันต์คือผู้มีสติบริบูรณ์เป็นผู้ที่หลีกจากกามได้อย่าง แท้จริงเนี่ยนะหลีกได้อย่างแท้จริงเนี่ยนะของเราก็หวังใจว่าสักวันหนึ่งก็ต้องออกได้บ้างนะก็ไม่ยึดตลอดไปอยู่แล้วนะ วัตถุกามกับกามคุณเนี่ยกามคุณ โดยอาจไม่น่าต่าง แต่กามคุณทั่วๆไปจะอธิบายในลักษณะสิ่งนั้นน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจเป็นที่รักอาศัยความใคร่ประกอบด้วยความกำหนัดในวัตถุนั้นเนี่ยนะ ถ้าวัตถุกามเนี่ยถึงบุคคลสมมติถ้าไม่ชอบ แม้กระทั่งของสัตว์ในอบายเนี่ยก็เรียกว่าวัตถุกามเหมือนกัน แต่ก็คำว่าอบายเนี่ยนะเวมานิกเปรตเขาก็มีวิมานกันอยู่แล้วเนี่ยนะมันก็มีผู้ที่เข้าไปใคร่อีกเหมือนกัน เธอ บางอย่างถ้าเป็นวัตถุกามเนี่ยนะ ถ้าเป็นวัตถุกามหรือกามคุณโดยมากอธิบายถึงรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะถ้ากามคุณนะพระอนาคามีละได้ แต่ถ้าวัตถุกาม แม้กระทั่งรูปฌานอรูปฌานก็เรียกว่าวัตถุกามหมด อันคำว่าวัตถุกามอันนั้นเนี่ยต้องเป็นพระอรหันต์ละได้ถ้ากามคุณห้าพระอนาคามีละได้ ถ้าวัตถุกามพระอรหันต์ละได้ก็ต่างกันในแง่นี้เนี่ยนะ เหมือนกับกามุปาทานเนี่ยนะกามุปาทานเนี่ยคือยึดติดในกามไม่ใช่ติดเฉพาะกามคุณห้า หมายถึงติดแม้กระทั่งในสมถวิปัสสนาติดในรูปฌานอรูปฌานก็เรียกว่า กามุปาทานหมดขอให้ชอบเถอะจะชอบแม้กระทั่ง โดยที่สุดชอบอรูปฌานก็ตามก็เรียกว่ากามุปาทานเนี่ยนะกามุปาทานเนี่ยกว้างกับกามกว้างกว่ากามฉันทานิวรณ์ ถ้ากล่าวกามคุณห้าในรูปที่เหลือเท่ากับแสดงหมดแล้ว สมมติถ้ารูปสวยๆถ้าขาดโอชาเนี่ยอะไรจะเกิด เสียงเพราะๆถ้าขาดโอชาขาดชีวิตตินทรีย์ขาดอะไรออกไปเนี่ยก็หมดรสชาติแล้วใช่ไหมในสิ่งนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นในสีที่น่าปรารถนาเสียงที่น่าพอใจมันจึงมีรูปอื่นๆแวดล้อมโดยสภาพของเขาเองอยู่แล้วเนี่ยนะ ถ้าอย่างเช่นในวัตถุสีที่น่าปรารถนาถ้าขาดชีวิตินทรีย์ ก็ไม่ชอบอีกนั่นแหละ ถ้าขาดโอชาเลยนะรูปที่น่าปรารถนาแต่ตัดโอชาออกไป ก็ไม่ชอบอีกถ้ารูปที่น่าปรารถนาถ้าไม่มีภาวะอยู่ในนั้นอีกก็ไม่ชอบอีกเนี่ยนะมันก็ ถ้าใช้รูปเสียงกลิ่นรสเนี่ย ลักษณะหาระเขาบอกว่ารูปที่เหลือเท่ากับกล่าวหมดแล้วนะรูปธรรมทั้งหมดกล่าวหมดแล้วเพราะในถึงความเป็นรูปขันธ์เหมือนกัน อันนี้หนึ่งวาระที่หนึ่งนะยกเป็นตัวอย่างทั้งอาสาทะอาทีนวะนิสรณะ นะ ทีนี้ยกเป็นตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งขึ้นอาสาทะใหม่เนี่ยนะอีกรอบหนึ่งว่า ความปรารถนาเนืองๆซึ่งนาไร่เงินทองวัวม้าบุรุษทาสคนรับใช้สตรีพวกพ้องหรือกามคุณอีกหลายอย่างอันนี้ชื่อว่าอาสาทะเนี่ยนะชาตินี้นะหลายคนเนี่ยฝันในเรื่องวัตถุกามไว้กันหลายๆเรื่องเนี่ยคนละหลายเรื่องนะผู้ที่ฝันทั้งหลายแหล่เนี่ยเรียกว่า ปรารถนาวัตถุกามอันนี้เป็นอาสาทะนะ หวังว่าสมมติร้อนๆอยู่ถ้าได้อากาศเย็นๆคงจะดีอันนี้ก็ปรารถนาแล้วนะ เพราะอันนั้นโดยที่สุดแม้แต่อย่างนี้นะหิวเมื่อไหร่ก็ปรารถนาอาหารเมื่อนั้นก็ปรารถนาวัตถุกาม ถ้าแต่สิ่งที่ต้องการทั้งหลายแหล่เนี่ยนะแม้กระทั่งการพบปะเจอการนัดประชุมอะไรทั้งหลายแหล่ก็คือ ถ้าโดยทั่วๆไปเนี่ยโดยมากจะทำด้วยอำนาจของ ตัณหาด้วยอำนาจของอัสสาทะเป็นหลักเนี่ยนะมีคนไม่กี่กลุ่มหรอกที่จัดเพื่อให้ประชุมกันแล้วจะได้ฟังสิ่งเพื่อจะออกจากกามเนี่ยนะมีวงนี้วงหนึ่งวงที่อื่นอีกนิดๆหน่อยๆที่เหลือเนี่ยประชุมกันเพื่อทำยังไงเราจะได้วัตถุกามเยอะๆบริษัทเขาประชุมกันทำไม ทำยังไงปีนี้จะได้ผลผลิตมากขึ้นกำไรยิ่งขึ้นนะเขาจะประชุมกันเพื่อเอาวัตถุกามดังนั้นมีบริษัทนี้มั้งที่มาประชุมกันเพื่อนี่วัตถุกามไม่ดีนะจะออกแล้วว่างั้นนะ มีไม่กี่บริษัทในโลกนี้นะในที่ประชุมทั้งหลายแหละ เริ่มมีสองคนขึ้นไปเนี่ยที่คุยเพื่อออกจากกามหายากนัก ก็โดยมากก็พูดเพื่อ วัตถุกามเนี่ยนะ ก็ถามผู้การเนี่ยผู้ที่มีประสบการณ์ชีวิตยืนยาวนานพอสมควรเนี่ยบริษัทไหนบ้างประเทศไหนบ้างเขาคุยเพื่อออกจากวัตถุกาม ไม่เป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหม ไม่เป็นผู้การก็บอกว่าวิชาเศรษฐศาสตร์ก็บอกว่าต้องสนองความพอใจให้มากที่สุดใช่ไหมจึงจะประสบความสำเร็จมันก็สรรเสริญวัตถุกามทั้งนั้นแหละนั่นนะ ออกสิ่งที่เขาว่ามันดีอ่ะพาออกได้ยังไงใช่ไหม สมมติว่านักต่อต้านยาเสพติดเลยนะพวกติดยาชอบไหม ไม่ชอบนะพระพุทธเจ้าออกจากวัตถุกามกิเลสกามได้หมดแล้วเนี่ยนะเพราะพวกที่ชอบวัตถุกามทั้งหลายก็ไม่ค่อยชอบพระพุทธเจ้า เนี่ยนะแต่ก็มีบุคคลกลุ่มหนึ่งที่พิเศษเลยกามก็ชอบคุณพระพุทธเจ้าก็เห็น เนี่ยนะ วัตถุกามก็ไม่รังเกียจนะ ดีอ่ะก็อาหารก็อร่อยทุกมื้อว่างั้นนะกินอิ่มนอนหลับสบายหมดเลยเพื่อนก็น่ารักทุกคนหมดพระพุทธเจ้าพูดก็ไม่ผิดนะเอาเชื่อนะ ก็แบ่งเวลาเหมือนกัน แยกเรียกว่ารู้จักแยกแยะนะ นั่นก็ความปรารถนาวัตถุกามทั้งหลายแหละเรียกว่าอาสาทะนะ ปรารถนาปิยรูปสาตรูปหรือปรารถนาวัตถุกามอย่างใดอย่างหนึ่งก็ช่าง พวกคนงานข้าทาสกรรมกรการวัตถุทั้งหลายแหละอันนี้ยกพอมาเป็นตัวอย่างให้ดูนะว่าเนี่ย ที่นาที่ไร่นะ ที่ดินเงินทอง วัวม้าบุรุษทาสก็คือคนงานทั้งหลายแหละพวกพ้องหรือเบญจากามคุณรูปเสียงกลิ่นรสเป็นต้น ก็มีฝรั่งคนหนึ่งต้องการไปเที่ยวอวกาศมาก นะ เลยก็แปลกนะก็วัตถุกามในมนุษย์นี่แกไม่ชอบและแกต้องการไปเที่ยวอวกาศ ก็ยอมจ่าย800กว่าล้านเหรียญเพื่อจะไปอวกาศ ไปเสพวัตถุกามอีกอย่างหนึ่ง โอ้โหชาวอเมริกัน นั่นก็อันนี้ก็คือปรารถนาวัตถุกามนะคิดดูนะโอ้โหชีวิตทุ่มเทมาทำมาหากินเนี่ยนะมาทั้งสุจริตบ้างทุจริตบ้างกว่าจะรวมสตังค์ได้เท่านี้นะเพื่อจะไปเที่ยวจักรวาลไม่กี่วันแล้วกลับมาเนี่ย800กว่าล้านเหรียญคูณ44บาทเข้าไป อันนั้นก็คืออัสสาทะนะอัสสาทะที่ปรารถนา ก็มีนักฝันหลายคนใช่ไหมว่าบั้นปลายชีวิตจะไปเที่ยวให้มันรอบโลกเลย ปรารถนาเนี่ยนี่ไม่รู้จะเอาสังขารเอากระดูกไปกระจัดกระจายไว้ประเทศไหนก็ไม่ทราบนะ ไปกัน นี่มาดูอาทีนวะบ้างนะว่า ถ้าผู้ที่ปรารถนานะกิเลสทั้งหลายชื่อว่าอภละย่อมครอบงำบุคคลผู้ปรารถนาเนืองๆซึ่งกามนั้น พอปรารถนาปั๊บเนี่ยนะกิเลสก็เล่นงานแล้ว เริ่มคิดอยากในสิ่งใดเนี่ยนะที่ไม่สร้างความเร่าร้อนให้มีไหมไม่มีขอให้นึกชอบเถอะที่เป็นวัตถุนะ เว้นไว้ที่เป็นคำสอนเนี่ยนึกชอบศรัทธาในคำสอนศรัทธาด้วยสัตทินรีเป็นต้นนี้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าขอให้เป็นวัตถุกามอ่ะนึกชอบขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย โอ้อ่อนแอขึ้นทันทีเลยนะเดือดร้อนเร่าร้อนไปหมดเลย มันบอกว่ากิเลสทั้งหลายชื่อว่าอาภละอรรถกถาท่านบอกว่า ครอบงำคนไม่มีพละห้าไอ้ตัวนี้นะคำว่าอาภละในที่นี้หมายถึงว่าคนไม่มีศรัทธาเนี่ยกิเลสเล่นงานและคนไม่มีวิริยะไม่มีสติไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาเนี่ยต้องถูกกิเลสกลุ่มรุมเล่นงานครอบงำย่ำยีแล้วนะเพราะฉะนั้นก็แพ้ตั้งแต่นึกชอบแล้วนะ เสียหายแล้ว อันตรายทั้งหลาย ทั้งที่ปรากฏและไม่ปรากฏเนี่ยย่อมเบียดเบียนบุคคลผู้แสวงหากามนั้น ทุกมีชาติเป็นต้นเนี่ยนะย่อมติดตามบุคคลผู้ถูกอันตรายนั้นครอบงำไป เหมือนน้ำไหลเนี่ยเข้าไปสู่เรือที่แตกเนี่ยนะถ้าเป็นคำอุปมานี้ถ้าคนเป็นคนที่เล่นเรืออยู่ท้องน้ำบ่อยๆนี่จะเห็น ต่อไปนิดหนึ่งว่า อันตรายเนี่ยแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะอันตรายปรากฏก็หมายถึงสิ่งที่เห็นเห็นกันอยู่นะเช่นอุบัติเหตุทั้งหลายก็ชื่อว่าอันตรายที่ ปรากฏใช่ไหม การประกอบอาชีพทั้งหลายก็มีอันตรายนะถ้าสมมติว่าพวกช่างไฟฟ้านะขึ้นสูงๆเป็นยังไง เนี่ยก็มีอันตรายนักก่อสร้างทั้งหลายก็มีอันตรายนะเพราะฉะนั้นการประกอบอาชีพนะทุกหนทุกแห่งไม่ใช่ไม่มีอันตรายใช่ไหมอย่างเช่นในยุคนี้ตำรวจจราจรเนี่ยประกอบอาชีพอยู่บนท้องถนนนี่อันตรายไหม ปอดอันตรายมากเลยนะเพราะแต่ละแห่งแต่ละแห่งนี่เป็นสถานที่ที่อันตรายมัน ไม่ค่อยมีที่ไหนที่ปลอดภัยอยู่แล้วเพราะขอให้ปรารถนาวัตถุกามแล้วก็ถ้าแสวงหาวัตถุกามเนี่ยที่นั่นอันตรายหมดเลยเนี่ยนะอันตรายเปิดเผยก็คือ อย่างที่ว่านะทั้งอันตรายภายนอกทั้งโจรภัยราชภัยภัยอย่างอื่นอีกบานแล้วก็ อันตรายภายในอีกนะ อ่านหนังสือมากๆจ้องคอมพิวเตอร์นานๆอะไรเกิดอันตรายไหน โรคตาก็เข้ามาอีกนั่งนานๆโรคหลังก็เข้ามาอีกเนี่ยนะนั่งไปนานๆถ้าทำเครียดโรคกระเพาะอีกเนี่ยนะเดี๋ยวก็สารพัดโรคตามมาบานหมดเลยนั่นเรียกอันตรายที่ปรากฏอันตรายที่ไม่ปรากฏก็กิเลสเนี่ยนะถ้าชอบอย่างใดอย่างหนึ่งนะกิเลสมันก็จะเริ่มตามมาอีกบาน นึกชอบวัตถุนั้นยิ่งยิ่งขึ้นไปถ้าสิ่งที่เราชอบแล้วดู ถ้าสิ่งที่เราชอบนะ ถ้ามีบุคคลที่ขัดขวางเราทุกคนเป็นศัตรูหมดเลย ถ้าสมมติถ้าเราปรารถนาดอกไม้หนึ่งดอกนะใครที่ขัดขวางไม่ให้เราได้ดอกไม้ดอกนั้นเราถือว่าเป็น ศัตรูหมดเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยที่เราถือว่าเป็นศัตรูนะโทสะเกิดได้หมดเลย ถือว่าเป็นที่ตั้งแห่งโทสะหมดใครที่เป็นช่วยส่งเสริมให้เราได้สมอยาก ก็เป็นมิตรเราหมดนะมิตรเทียมนะก็คือใครที่จะช่วยสนองวัตถุกามเราเราก็พอใจ นั้นกิเลสทั้งหลายเนี่ยเบียดเบียนแก่ผู้ที่ปรารถนาเนี่ยมากอันตรายทั้งภายในอันตรายทั้งภายนอกเนี่ยนะที่เกิดจากแสวงหาวัตถุกามนั้นความเร่าร้อนความเดือดร้อนในโลกเนี่ยนะ ก็คำว่าวัตถุกามตรงนี้ก็คือแสวงหาอาหารนะถ้าเราเรียกว่าย่อๆนะเรียกว่าแสวงหาอาหารก็ได้เพราะอาหารทั้งหลายก็คือ วัตถุกามมันชีวิตบนท้องถนนที่เราออกไปเนี่ยนะคือการไปแสวงหาอาหารหรือแสวงหาวัตถุกามเนี่ยนะโดยมากนะมีไหมที่ขับรถไปฟังอริยสัจออกจากกาม เนี่ยนะมีถนนสายไหนบ้างนะ ไม่ค่อยมากนะคือมีแต่ว่าไม่ค่อยมากผู้ที่ไปมุ่งหากามนี่มี มากกว่านั้นก็มีคนกลุ่มหนึ่งศึกษาธรรมะเพราะว่า จะได้วัตถุกามมากขึ้นเนี่ยนะ เช่น มีกลุ่มหนึ่งนะพากันมาทำสมาธิเนี่ยนะถ้าทำสมาธิจะทำให้รวยมากขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็ทำเพื่อวัตถุกามอีกจนได้นั่นแหละ นะเพราะโดยมากจะไม่เห็นภายในวัตถุกามเนี่ยนะนั้นอันตรายทั้งหลายก็เข้ามาแล้วบานเลย ว่าแม้กระทั่งโดยที่สุดแม้นะผู้ที่แสดงธรรมเพื่อออกจากกามก็ปรารถนาวัตถุกาม ในชาดกพูดถึงอะไรเอากระหา เปรียงเน่าหรืออะไร แก่นจันแดงมาแลกเปรียงเน่านะ แก่นจันแดงคือธรรมะระดับอริยสัจเป็นต้นใช่ไหมเพื่อเอาออกจากทุกข์นะเป็นเย็นออกจากทุกข์จริงๆก็เอามาแสดงเพื่อแลกกหาปณะตั้งราคาไว้เลยว่างานนี้นะ จะต้องค่ากัณฑ์เทศน์เท่าไหร่ก็ว่ากันไปเนี่ยนะค่าผู้ธรรมะต้องจ่ายเท่านั้นเท่านี้ก็ตั้งมูลค่าให้เลยอันนั้นเขาเรียกว่าก็ตั้งเอาวัตถุกามอีกอยู่ดีเนี่ยนะเพราะก็มีกลุ่มเหล่านั้นที่เป็นเช่นนั้นก็มีขนาดพูดออกจากทุกข์นะ ก็พันไว้ในทุกข์จนได้เนี่ยนะ ก็บอกว่าหัวเนี่ยสมมติว่าถ้าตามลักษณะนะเขามีผู้เปรียบเทียบว่าผู้ที่หัวนี่ดูเหมือนออกจากกามแต่หางนี่พันแน่น นะบอกโอ้กามไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นโรคเป็นดังหัวฝีเนี่ยนะแต่ว่าเอ๊ะทำไมไม่ถวายกัณฑ์เทศสักทีเนี่ยนะลักษณะเนี่ยหัวนี่ออกหมดแล้วแต่หางนี่ไม่ได้เลยนะมัดแน่นมาก นะก็อย่างนี้ยังมีเลยนะก็เราพูดออกจากกาม ก็ยังต้องการวัตถุกามเพราะฉะนั้นวัตถุกามนี่เป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาจริงๆถ้าไม่อริยมรรคที่ไปเห็นโทษของวัตถุกามจริงๆเนี่ยยากเนี่ยนะ นั้นถ้าหากว่าผู้ที่ติดข้องในวัตถุกามมากๆนะจะเดือดร้อนไปเรื่อยๆพระเถระรูปหนึ่งเขาบอกว่าผู้ใดสะสมปัจจัยสี่ไว้มากผู้นั้นสร้างศัตรูไว้มาก เนี่ยนะก็มีศัตรูไว้มาก ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆถ้าอันนี้ท่านพูดในแวดวงของพระภิกษุนะฆราวาสเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่ทราบ ว่าถ้ามีวัตถุกามมากนะคนมามีเมตตาต่อเราขึ้นหรือว่าคนไม่ชอบเรามากขึ้น สมมตินะ ว่าโดยรวมๆแล้วนะ ถ้าเราวัตถุอย่างใดอย่างหนึ่งเสียเนี่ยนะเขาจะเห็นใจเราหรือว่าเขาจะบอกว่า ไม่เป็นไรหรอก ไม่ค่อยมีคนเห็นใจนะถ้าเรายิ่งมีวัตถุกามมากๆนะคนจะขาดกรุณาลงเยอะเนี่ยนะ ไม่ค่อยคนมีฐานะบางทีไม่ค่อยเป็นที่ตั้งแห่งกรุณาของบุคคลอื่นแต่เป็นที่ตั้งแห่งริษยาแห่งบุคคลอื่นเพราะฉะนั้นถ้าผู้อื่นริษยาเนี่ยเขาจะเป็นมิตรกับเราไหม ก็ไม่เป็นเนี่ยนะเพราะฉะนั้นวัตถุกามทั้งหลายเนี่ยถ้าผู้ที่ไม่เห็นโทษไม่ต้องการสลัดออกนี่ก็กามอันนั้นเนี่ยทำให้เขาร้องไห้เนี่ยนะก็บอกว่ากิเลสเป็นเหตุให้ร้องไห้เพราะว่าติดข้องในวัตถุกามทั้งหลาย ท่านผู้ที่ติดข้องในวัตถุกามเนี่ยนะอย่าง ถ้าติดมากๆเนี่ยโดยที่ไม่เจริญสมถวิปัสสนาเพื่อออกจากวัตถุกามเนี่ยนะคนติดมากในที่สุดแม้กระทั่งทานก็ไม่ให้ วัตถุกามนะว่ารวมๆเนี่ยนะถ้าว่าโดยสภาวะแก่นแท้เนี่ยติดมหาภูตทั้งนั้น สีเสียงกลิ่นรสก็คือเป็นรูปที่อาศัยมหาภูตมันก็ติดในมหาภูตติดมากเข้ามากเข้าเนี่ยนะก็บอกว่าพวกนี้ทานก็จะให้ไม่ได้ รักษาศีลเพื่อจะสังวรมหาภูตก็ไม่ได้ มันคนพวกนี้ก็ไม่ให้ทานนะมีในเรื่องคาถาธรรมบทอยู่เรื่องหนึ่งที่ชอบใจนะ ว่าคนเขาทั้งหลายสำคัญว่านั่นทรัพย์ของเราใช่ไหมนั่นบุตรของเรานั่นทรัพย์ของเรานั่นของเราไปหมดเลย ตนของตนก็ยังไม่มีบุตรและทรัพย์จะมีแต่ไหนเนี่ยนะเขาตัวของตัวเองจะเอาอะไรเป็นแก่นสารได้บ้าง จะเอาอะไรนะติดตามไปพบหน้าด้วยของชาตินี้เอาไหม ขอผมไปชาติหน้าด้วยนะแย่เลยนะเอาเขี้ยวไปสักเขี้ยวหนึ่งนะ ไปชาติหน้าติดเขี้ยวไปด้วยสักเอาเขาไม่เอานะเพราะฉะนั้นตนของตนในที่นี้ก็ยังไม่มีแม้แต่ความคิดขณะนี้นะอีกสัก5 นาทีข้างหน้าจะคิดแบบนี้อีกไหม ก็ไม่คิดมันโดยที่จิตที่เป็นกุศลก็ยังไม่ได้ยั่งยืนอะไรอย่างแท้จริงเลยนะเพราะฉะนั้นก็พูดขนาดนี้ก็คิดว่าคงอยากออกกันเยอะนะ